เอาละนะครับเรามาดูโจทย์แบบที่ไม่ต้องคำนวณกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นโจทย์การเคลื่อนที่แนวตรง แต่ว่าเขาจะให้มาเป็นกราฟนะครับ นี่คือโจทย์เนาะก็จากกราฟการกระจัดและเวลาจงหาความเร็วเฉลี่ยระหว่าง 0 จนถึง 25 วินาทีนะครับนั่นคือ อันนี้เป็นการกระจัดนะครับ ตรงนี้แกนนี้การกระจัดแกนนี้เป็นเวลานะครับ หมายความว่า วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ ดูตามกราฟว่าวัตถุเคลื่อนที่มาจนมีการกระจัดได้100 เมตรนะครับ ในเวลา 10 วิ แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ การกระจัดคงที่100 เมตรก็คือไม่มีการเคลื่อนที่ต่อเนาะอยู่ตรงนั้นแหละเป็นเวลา 20 วินะครับ อีก 10 วิก็คือเวลาตรงนี้เป็น 20 ก็คือช่วงนี้ 10 วิเนาะคือหยุดอยู่กับที่ 10 วินะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ย้อนกลับนะครับ มาจนถึงอีก 10 วิเนี่ยก็คือเคลื่อนที่ย้อนกลับไปได้ ทั้งหมดเป็น 200 เมตรนะครับ ตรงนี้ 100 เมตร แล้วก็เลยจุดเริ่มต้นมาอีก 100 เมตรเป็น 200 เมตร คือเคลื่อนที่แบบนี้เนาะสมมติตรงนี้จุดเริ่มต้นนะครับ เคลื่อนที่มาปุ๊บ100 เมตร หยุดอยู่กับที่นะครับ 10 วิแล้วก็เคลื่อนที่กลับไปตรงนู้นเลยนะครับ อีก100 เมตรนะครับก็คือ กราฟจะเป็นแบบนี้นี่คือการเคลื่อนที่เนาะลักษณะการเคลื่อนที่นะครับทีนี้มาดูที่บอกว่าทำไมข้อนี้เราไม่ต้องคำนวณอะไรเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ตรงนี้ ต้องมาดูทำความเข้าใจก่อนเนาะว่า ต้องบอกว่าให้หาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วก็คือ v จะเท่ากับ อะไรฮะ ds by dt นั่นก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ s ต่ออัตราการเปลี่ยนแปลงของ t นะครับเนาะทีนี้เรามาดูที่ว่าเขาบอกว่า0ถึง25 วิก็คือตรงนี้เนาะ25 ตรงนี้เนาะ25 นะครับ การกระจัดทั้งหมดมันเป็น0นะครับ เพราะนั้น ds by dt เมื่อการอัตราการเปลี่ยนแปลงของ s ก็คือเนี่ยการกระจัดทั้งหมดมันเป็น0ต่อเวลากี่วิก็ช่างมันก็จะต้องเท่ากับ0นั่นเองนะครับ อันนี้ง่ายมากๆ ดูการกระจัดสุทธิเลยว่า การกระจัดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ถ้าการกระจัดเป็น0เราเห็นแล้วมันกลับมาอยู่ที่เดิมตรง 25 เนี่ย การกระจัดเป็น0แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น s ส่วน t t จะเป็นเท่าไหร่ก็ช่าง s เป็น0ผลออกมามันก็ต้องตอบ0เพราะฉะนั้นข้อนี้ ความเร็วเฉลี่ย v ก็คือตอบ0นั่นเองนะครับ ข้อนี้ง่ายมากนะครับ